ไม่กล้าแตะไม่กล้าแตะ
ผมก็เลยไม่กล้าแตะโอ้
นายกเจอล่าสุดเมื่อไหร่คะ
You know me little go รู้ป่ะแปลว่าอะไร ไม่รู้อ่ะ You know me little go คุณรู้จักผมน้อยไปเออ
ภาพนี้
รู้สึกมีคุณอุปกิตอีกคนใช่ไหม
ก็นั่นแหละ
แล้วคุณอุปกิตมีเบื้องหลังยังไงอ่ะ
เราก็
ต้องถามท่านเสรีพิศุทธ์สิ
ใช่ไหม
ต้องให้ความเป็นธรรมท่านบอกว่าคนที่ไม่ได้ให้สัญชาติในสมัยรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยจนเป็นหนึ่งในเหตุผลที่อาจจะถูกปลดจากรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐบาลชุดที่แล้วก็คือการไม่ให้สัญชาติเบนสมิธค่ะ
เอาล่ะผมไอ้นั้นก็เป็นรายละเอียดนะแต่ว่าไอ้ที่แกบอกว่าไม่สนิทด้วยแต่ว่าเจอกันห้าหกครั้งหกเจ็ดครั้งไง
เพื่อนของเพื่อนของเพื่อน
มันไม่สนิทเจอหกเจ็ดครั้งมันไม่สนิทได้ยังไงอ่ะเจอครั้งเดียวผิวเผินเนี่ยมันไม่สนิทหกเจ็ดครั้งมันผมว่าโดยเซนส์ของคนนะมันต้องสนิทมันต้องรู้จักอ่ะมันต้องถามอ่ะคือเรื่องนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาแฟร์ๆนะคุณอนุทินก็เพื่อนผมนะ คือถ้าพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ยว่าโอเคผมรู้จักเขานะแต่ผมไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาเขารู้จักอย่างนี้เจอกันก็ทักทายก็ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วเรื่องตั้งแต่แรกตั้งแต่เขาเปิดเรื่องนี้ขึ้นมาว่าเนี่ยเบนสมิธเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็รังสิมันต์โรมวิโรจน์ก็อภิปราย แล้วจริงๆถ้าคุณอนุทินออกตัวซะก่อนว่าเออบุคคลนี้ผมก็เคยรู้จักนะครับแต่ว่าก็ไม่สนิทสนมด้วยคือตั้งแต่ก่อนโน้นเนี่ยนะผมว่าโอเคเนี่ยตรงไปตรงมาเข้าใจอันนี้มาพูดตอนที่มันมันหลุดมาแล้วมันเห็นมาแล้วแล้วพูดเอ่อตอนบ่ายนั่งแถลงข่าวเอาจริงเอาจังที่จะปราบแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยพอบ่ายปั๊บเนี่ยรูปเต็มไปหมดอย่างเงี้ย โลกเขาจับตามองอยู่ ไอ้สแกมเมอร์นี่มันเป็นไม่ใช่วาระแห่งชาตินะคุณเมย์ท่านเสรีพิศุทธ์เป็นวาระแห่งโลก
เออ
อเมริกาเอาด้วย แล้วเนี่ยพอคุณอนุทินแถลงว่าเราเป็นประเทศที่แต่ละที่สี่ที่ห้านี่ยึดทรัพย์เนี่ยนะคนทั้งโลกก็ดู เอาแถลงไม่ทันเก็บไมค์ไม่ทันเสร็จ ภาพออกมาแล้วไอ้คนที่แถลงนายกมาอยู่กับแก๊งสแกมเมอร์เต็มไปหมดอ้าวแล้วโลกมันจะคิดยังไงอ่ะ
เอออันนี้น่าสนใจคำถามสำคัญคือเราบอกไม่ใช่ภาพหลุดใครปล่อยเออท่านเสรีพิศุทธ์คะท่านคิดว่าคนที่ปล่อยจะต้องมีผลประโยชน์อย่างไรถึงปล่อยหรือว่าเสียผลประโยชน์อย่างไรในในทางตำรวจท่านมองยังไงอะ
ครับ ก็มองว่าคนคนปล่อยเนี่ยก็ต้องการอ่า discredit นะทางการเมืองคุณอนุทินโดยเฉพาะคุณอนุทินนะเพราะคนอื่นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนอะไรต่างๆแล้วนี่นะต้องการ discredit ในเรื่องนี้เท่านั้นนะฮะอย่างเรียนว่าอย่างในภาพที่ปล่อยปล่อยไปเนี่ยที่คุณเทพไทยสังเกตว่าเอ๊ะนี่มันกินกันตั้งหลายครั้งใช่ไหม
ค่ะ
มันสนิทสนมคุ้นเคยกันหรือเปล่าอ่ะใช่ไหมพี่ มาลงการเมืองนะเมื่อปีหกสองนะถึงปัจจุบันก็หกกว่าปีนะ กินข้าวกับอนุทินครั้งเดียว
ค่ะ
นะไม่ได้กินลักษณะนี้เลยนะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ลักษณะนี้มันก็ต้องบ่งชัดชี้แล้วว่ามันก็สนิทสนมกันพอสมควรนะนะถึงได้มาทานกันบ่อยครั้งบ่อยครั้งและที่ไม่ปรากฏเป็นเป็นภาพอะไรต่างๆอีกอ่ะมันก็มีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อันเนี้ย
ค่ะ
สนิทสนมกันแน่เพียงแต่ว่าจะก้าวล่วงลุกไปถึงไอ้ไอ้การกระทำที่ผิดกฎหมายอะไรต่างๆนะสแกมเมอร์แก๊งเกิ้งนู่นหรือไม่เนี่ยมันมันเรายังอย่าเพิ่งไปพูดถึงนั่นเลยนะฮะ
สรุปไม่ได้
นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะมีเสียงท่านนายกอีกช่วงหนึ่งที่ถามว่าคิดว่าใครปล่อยภาพแล้วก็ภาพที่เกิดขึ้นแบบนี้จะทำให้การปราบสแกมเมอร์ไม่เอาจริงเอาจังหรือเปล่าหรือสุดท้ายเนี่ยจะปราบไม่ได้หรือเปล่าฟังเสียงท่านนายกหน่อยค่ะ
การเมืองนี่ทำให้ดูดูดูดึงให้ลงเหวไปหมดเลยใช่ไหมท่าน
เราก็ต้อง คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกเรื่องให้ถูก
พอรู้ป่ะครับว่าใครเป็นคนปล่อย
รู้หมดแหละนักข่าวก็รู้มาถึง
จะมีการออกหมายจับคุณเบนสมิธไหมคะ
เรื่องเรื่องเรื่องออกหมายจับไม่หมายจับต้องไปถามทางตำรวจแต่ว่าถึงใครก็โดนคนนั้นเส้นเงินถึงใครอะไรเกี่ยวผมถึงบอกไงว่าอะไรนะปิดชื่อถือพฤติกรรมไง
ตอนนั้นคุณเบนเขามาบอกไหมคะว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรหรือว่ามาทำอะไรยังไงบ้างไหม
ใช่ไหม ไม่ผม ผมคุยคุยเป็นคนที่อยู่ในอยู่ในคนที่เป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็รู้จักกัน
คือเป็นนักธุรกิจ
ถามว่ารู้จักไหมรู้จัก
แต่ว่าคือแค่แค่วันนั้นวันเดียวเลยใช่ไหมคะไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันหลังจากนั้นแล้วใช่ไหมคะ
เจอกันตามงานก็ทักทาย
เจอกันกี่ครั้งนะคะตัวนายกเอง
นะครับ โอ้โห ถามอะไรกันแบบนี้
ท่านนายกเจอเองสักครั้งไหมคะ
เจอเองกี่ครั้งหมายว่าไง
หมายถึงว่าที่ท่านนายกบอกว่าเจอ
เขา เขาก็จะมี เขาเรื่องเขาก็มีแวดวงมีอะไรอยู่ก็เจอเจอในงานเจออะไร
นายกเคยเจอกี่ครั้งอะคะ
ก็เจอเจอ
ประมาณถึงสิบไหม
เจอประมาณห้าหกครั้ง
ห้าหก
ตัวของคุณเบนสมิธเองเขาก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราด้วย
ก็ ก็คนก็เห็นรูปอยู่แล้ว
เรียกว่าสนิทได้ไหมคะ
คุณก็เห็นรูปอยู่แล้วทำไม
อธิบายว่าเป็นเหตุผลที่นายกไม่กล้าปราบเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ทำไม ทำไมจะมา ทำไม ทำไมจะมามาเอาเป็นเรื่องอะไร กับรูปที่ถ่ายมาสิบกว่าปีที่แล้ว
เขามองว่าเหมือนกับท่านนายกอาจจะแบบไม่ได้แก้เรื่อง
ไม่กล้าแตะไม่กล้าแตะ
สแกมเมอร์ไม่กล้าแตะ
ผมก็เลยไม่กล้าแตะโอ้
นายกเจอล่าสุดเมื่อไหร่คะ
You know me little go รู้ป่ะแปลว่าอะไร You know me little go คุณรู้จักผมน้อยไปเออ
เออพี่เป็นไง you know me little go
Little go
รู้จักน้อยไปเออ
ผม ผมดูเอาอย่างเงี้ยผมดูจากภาพนี้นะ เบนสมิธเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะ
ค่ะ
เออ นี่ขนาดผมไม่รู้จักเนี่ยผมว่าผมเนี่ยก็ดังพอสมควรแล้วนะท่านเสรีพิศุทธ์ก็ดังพอสมควรแล้วนะบิ๊กเหมือนกันเรานะเออก็ยังไม่ได้สนิทสนมไม่ได้ชิดอ่ะ
ค่ะ
แล้วที่นั่นรูปทั้งหมดเนี่ยระดับ วี ไอ พี ทั้งนั้น วี วี ไอ พี ทั้งนั้นนะ
วี วี ไอ พี ค่ะ
สุดยอดทั้งนั้นนะผบตรจเรตำรวจ นายทุนกลุ่มพลังงาน
อืม
ผบทบ
อ่า
โอ้เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
แล้วรู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วแสดงรู้กันนานแล้วเบนสมิธนี่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยนานแล้ว
อ่าเขามีภรรยาเป็นคนไทยด้วย
แล้วรู้จักอ่ะใช่รู้จักกันหมด
รู้จักถึงทักษิณด้วยนะ
ค่ะ
เหมือนนั่งอยู่กันกับทักษิณนะใช่สนิทกันด้วยอีก
<laughs> ใช่ไหม
เออมีภาพที่ว่าไปทานข้าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อ่า
เออ
เรือที่เกสรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เขาคบจนชั้นสูงทางนั้น
อืม
เออแล้วอันนี้ธรรมดานะเออชนชั้นใดก็คบชนชั้นนั้นแหละไอ้นั่งรถเมล์มันก็คบกับรถเมล์แหละไอ้นั่งแท็กซี่ก็คบกับพวกนั่งแท็กซี่แหละ
แล้วแล้วแล้ว
เออภาพนี้ภาพนี้
รู้รู้สึกมีคุณอุปกิตอีกคนใช่ไหม
ก็นั่นแหละ
แล้วคุณอุปกิตมีเบื้องหลังยังไงอ่ะ
เราก็
ต้องถามท่านเสรีพิศุทธ์สิ
เออ
ใช่ไหม
คะถ้ามีเบื้องหลังยังไงต้องถามท่าน
ไม่ใช่พี่ว่าทุกวันนี้ประชาชนเขารู้กันหมดแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมว่าคุณอุปคุณอุปกิตเนี่ยมีเบื้องหลังยังไงถูกไหมนะไอ้รู้ว่ามันรู้อยู่แล้ว
ค่ะ อาจจะเคยมีคดงคดีอะไรสักอย่าง
นะแต่เรา
ค่ะ
ขณะนี้เวลานี้ไม่จำเป็นต้องมาให้เกิดคดีเพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหม
ค่ะ
แต่เราก็รู้ว่าพฤติกรรมเป็นไงไปถามไอ้โรมก็ได้
เออ
ไอ้โรมก็ถูกฟ้องนะพี่ไปเป็นพยงพยาน
ค่ะ
นะช่วยเหลือให้นะฮะศาลก็ยกฟ้องหมดนะคุณอุปกิตก็ฟ้องโรมไง
อืม ค่ะ ค่ะ
โรมก็มาพี่เสรีเป็นพยานหน่อย
ค่ะ
อ่าเราก็เป็นพยานให้ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ศาลก็ยกฟ้องโรมอ่ะใช่ไหมฮะ
ก็เป็นเป็นคดีก่อนหน้านี้
ใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เป็นไงอันนี้ลูกคุณทักษิณเนี่ย
ที่มี
นี่นั่นแหละ
ค่ะใช่
ใช่ไหม นะ
คุณ
อะ
ยืนยัน
ทักษิณนั่นละ
ที่ที่บอกว่าไปทานไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่ที่ใต้ห้างเกสรนะเอาขึ้นมาหน่อยค่ะ
นะ ครับฮะเพราะฉะนั้นในกลุ่มอย่างนี้นะอย่าเรียกแก๊งอย่างนี้เลยเรียกว่ากลุ่มอย่างนี้นะจะไม่มีผมไม่มีเทพไทยไม่มีอะไรแต่ละหรอกนะครับ
เออค่ะแล้วก็อีกรูปหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาก็คือรูปที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะคะได้มีการเนี่ยถ่ายรูป
อืม
กับเบนสมิธด้วยที่งานแห่งหนึ่งปรากฏว่าคุณเอกนิติออกมาให้สัมภาษณ์สื่อให้สัมภาษณ์พี่สรยุทธ์สุรสนจินดาพี่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ไปแล้วเมื่อเช้าบอกว่าเป็นหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งเมื่อห้าปีที่แล้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่คุณเอกนิติเข้าไปเป็นอาจารย์ คราวนี้คำถามสำคัญก็คือว่าเอ๊ะรู้สึกว่าท่านเสรีพิศุทธ์ตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมาด้วยไหม
คนเป็นคนตั้งหลักสูตรนี้ตั้งแต่ปีห้าสิบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะตั้งแต่ปีห้าสิบแล้วหลังพระชรวาทเขามาเป็นผบ.เขาเลิกไปก็ไม่รู้เลิกไปกี่ปีนะฮะแล้วตอนหลังก็รู้สึกว่าสำนักงานแห่งชาติก็นำมาเปิดหลักสูตรใหม่อีกทีใช่ไหมฮะนะเพราะมันก็ห่างระยะเวลาห่างพอสมควร
แต่คนที่จะเข้าไปเรียนหลักสูตรนี้ได้เป็นคนระดับไหนยังไงกลุ่มไหนบ้างคะ
ช่วงช่วงพี่เนี่ยมันแค่รุ่นเดียวใช่ไหมเพราะพี่อ่า
ค่ะ
เปิดหลักสูตรเนี่ยมันก็รุ่นเดียวรุ่นเดียวตอนนั้นก็จะเป็นค่าส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการระดับสูง
ค่ะ
ถ้าเป็นตำรวจทหารก็นายพลขึ้นไปเท่านั้นเองนะฮะนักการเมืองก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะฮะ
อืมแต่แต่คำถามคือเอ๊ะแล้วอย่างเบนสมิธเข้าไปเรียนหลักสูตรนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ไหมคะ
ครับ พี่ก็งงนะมันเรียนเรียนแล้วเปล่า
อ่า
ไม่น่าได้นะ
ค่ะ
ไม่น่าได้เพราะเราเราเปิดหลักสูตรนะก็เฉพาะข้าราชการต้องมีสัญชาติไทยอย่างนู้นอย่างนี้นะ
เอออันนี้เขายังไม่ได้สัญชาติไทยด้วยนะ
แล้วเบนจามินมีไหม มีไหมสัญชาติไทยเขาได้ไหม
ยังยังค่ะก็รัฐมนตรีมหาดไทยสมัยนั้นคุณอนุทินเพิ่งเซ็น
ยังมันก็ไม่ ไม่ละคงไปร่วมงานเฉยมั้ง
อ๋ออาจจะไปร่วมงานเลี้ยง
ฮะฮะแต่ไม่รู้ใครเชิญไปอะไรไงนะ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าคุณคุณเอกนิติบอกว่ามันเป็นงานเลี้ยงช่วงหนึ่งแต่ว่าไม่รู้งานเลี้ยงอะไรเหมือนกันนะคะจำไม่ได้แต่ว่ามีผู้เข้าร่วมงานมากมายแล้วคุณเบนสมิธเดินเข้ามาพูดคุยแลกนามบัตรสั้นๆหลังจากนั้นก็ไม่ได้คบหาสมาคมกันเอาอย่างภาพของคุณเอกนิติมันเหมือนภาพ
ถูกไหมฮะ
snapshot อะพี่ไม่ได้ตั้งใจยืนถ่ายรูป act ด้วยกันอะใช่ไหม
คือเอาล่ะผมผมให้ความเป็นธรรมกับคุณเอกนิตินะผมเชื่อเอาล่ะว่าคุณบอกว่าเนี่ยคุณเจอ งานในงานนี้นะเป็นงานเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่แหละงานเลี้ยงคุณมาเป็นอาจารย์บรรยายคุณมาไปแล้วผมไม่ว่าอ้าวแต่ถ้าหากว่ามีหลุดมาอีกภาพที่สองที่สามที่สี่อาจจะเอายังไงอ่ะ
เออ
คุณอย่าตาตายนายพวกนี้นะผมเห็นมาหลายคนแล้วไอ้ประเภทแค่นี้แค่นี้ปั๊บเนี่ยโผล่มาอีกโผล่มาอีกเออ เพราะฉะนั้นถ้ามีมันไม่ใช่เพราะครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งที่สองครั้งที่สามสมมติว่าเขาปล่อยมาอีกเนี่ยเออถ้างั้นผมจะไม่เชื่อคุณนะคุณเอกนิติอ่านี่ถ้าคุณบอกครั้งเดียวครั้งเดียวโอเคอ่าอาจจะเป็นไปได้นะมาเจองานเลี้ยงแลกนามบัตรถ่ายรูปอ่าผมก็ให้ความเป็นธรรม แต่ว่าถ้ามีภาพสองภาพสามอีกงานอีกงานโน้นงานนี้ขึ้นมาอีกนะเออเพราะฉะนั้นคุณคุณคุณจำไว้ดีไอ้พวกอย่างเงี้ยไอ้พวกประเภท ไม่เขาเรียกอะไรไม่พูดความจริงให้หมดเนี่ยนะสังคมจะสงสัย
แต่แต่น่าสนใจทำไมคุณเอกนิติโดนด้วยเพราะว่าคุณเอกนิติตอนนี้มีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าอ่ะดิสเครดิตโดยตรงไปที่นายกที่พรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าพี่คิดว่าคะ
ไม่หรอกเขาเขาก็จะเอา รัฐบาลนี้ทั้งทั้งหมดอยู่แล้วแหละรัฐบาลกอนุทินเนี่ยเพราะมันเชื่อมโยงตั้งแต่แรกที่คุณรังสิมันต์โรมอภิปราย
ค่ะ
ว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยแต่งตั้งคนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ก็ไล่มาตั้งแต่ผู้กองธรรมนัส คุณวรพักษ์ แล้วก็ คุณเอกนิติเนี่ยยังไม่ถูกอภิปรายไง
อ่า
อพอมีรูปมาก็แถมรูปมาให้หน่อยไงให้เห็นว่าเนี่ยทั้งหมดอยู่ในรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่หัวขบวนก็คือคุณอนุทินน่ะคุณอนุทินจะเอายังไงนี่จนนี้ก็คุณรังสิมันต์โรมยังเรียกร้องให้คุณอนุทินปลดผู้กองธรรมนัสอยู่เนี่ยขนาดอยู่เมืองนอกยังเรียกร้องมาข้ามทวีปมนุษย์
เออใช่